รถยุโรปราคาประหยัดประหยัดนะครับ ซีรีส์หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport ตัวท็อปนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มานั่งมาแต่งรถโปรกันบ้านนะครับ มีรถสวยๆรถยุโรปราคาเบาๆเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ วันนี้เอาซีรีส์หนึ่งเข้ามานะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะครับ ตัวท็อปเป็นรุ่น Msport แท้จากโรงงานเลยนะครับผม สีน้ำเงินเดิมๆฉ่ำๆเลยนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถบ้านสภาพดีครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ และได้ตัวท็อปพร้อมชุดแต่ง Msport แท้จากโรงงานเลยนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า บี เอ็ม Series หนึ่ง คันนี้นะครับ หรือว่าโฉม F20 นะครับผมจะมีออปชั่นต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างทำไมถึงราคามันเหลือแค่เท่านี้นะครับรถมันน่าใช้หรือเปล่า วันนี้ผมจะพามาชมนะครับผมก่อนมาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางโปรบ้านด้วยนะฮะ หากกดติดตามกันได้บอลนะครับ ก็ไปชมกันได้เลย บี เอ็ม Series หนึ่ง นะครับ รุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะครับ รุ่นตัวท็อปสุดของ Series หนึ่งเขาเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เบนซิน หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับผม มาพร้อมกับ part M ทุกอย่างของแต่ง Msport เดิมจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ครับ ผมชอบไฟหน้าเขานะ ไฟหน้าเขาจะมีไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นไฟหน้าแบบวงแหวน เป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้วนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ กระจังหน้าจมูกรถยนต์ของเขานะครับผม ระบบระบายอากาศ Air Flow ดีมาก มีเซ็นเซอร์หน้านะครับสองจุด มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับผม แล้วก็นี่ครับ กันชนหน้าแบบ part M สีน้ำเงินหายากมากนะครับ สีนี้เป็นสีขายของ BMW เลยนะครับ การันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดนะ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมด้วยนะครับผม กระจกหูช้างนะครับผม นี่ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผม สีน้ำเงินเดิมๆโรงงานเลยรถจะมีเก็บสีมาบ้างบางชิ้นนะ แต่โครงสร้างเดิมหมดนะครับผม นี่ครับ ประตูก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ ด้านในจะมีเป็นสติกเกอร์กันกันรอยด้วยนะครับ ภายในดำนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Msport นะครับ นี่เห็นไหม จะเป็นดำหมดเลย หนังดำ มาพร้อมกับตัวคาร์บอนเคปล่าสีขาวกระจกออโต้คู่หน้าครบนะครับ โครงสร้างเดิมหมดนะครับ รับประกันรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับ รถไม่เคยแกะถอดประตูมาเลยนะครับผม สวยงามมาก เม็ดอาร์คนะครับ กลมเดิมตอกชัดเรียงสวยนะครับผม ทางด้านบนนี่ด้านข้างนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เราให้ดูแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะการันตีโครงสร้างเป็นหลักอยู่แล้วนะครับว่าการันตีว่าโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนอ่ะส่วนเบาะด้านหน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ M Sport เนี่ยจะเป็นเบาะดำแบบนี้นะครับเบาะสปอร์ตนะครับแล้วก็พวงมาลัย M เป็นพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านนะครับแล้วก็scuff plate M เห็นไหมฮะแล้วก็สติกเกอร์แอร์แบ็กเดิมอยู่ครบหมดนี่ครับประตูเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลย เดิมทุกชิ้นนะครับ สวยมาก ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ เดิมหมดนะครับ กระจกออโต้สี่บานครบนะครับ ชิ้นงานต่างๆ เดิมหมดเลย สภาพสวยมากตอนนี้ครับเม็ดอาร์คนี่เห็นไหมจะมีนี่ของเดิมเขาอยู่ครบหมดนะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดรถสวยครับ ถอดมาต้องปิดให้ดีนะ ไม่งั้นยางพวกนี้เสียหมดนะครับผมเบาะด้านในเบาะหนังดำเดิมโรงงานไมล์แสนกว่านะครับ แต่ว่าสภาพถือว่ายังดีนะครับ หนังเดิมๆเลยนะครับ ไม่ทรุดไม่โทรมแล้วก็ไม่เคยทำใหม่นะครับ นี่คือหนังเดิมเขาฝ้าหลังคาเป็นยังไงบ้างนะครับฝ้าหลังคาสีเดียวกันนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีองค์อักขระใดๆยางหลังฝั่งซ้ายนะครับยางหลังจะใหญ่กว่าสเปคยางหน้านะข้างหลังจะสองสี่ห้า สามห้า อาร์ สิบแปดนะครับนี่ครับล้อแม็ก M Sport เห็นไหม M Sport แท้เลยนะครับยางของ Pirelli ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมดิสเบรกสี่ล้อครบนะโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับช่วงล่างดีมากนะครับประวัติดีมากๆเลยเจ้าของเก่าดูแลรถดีครับผมนี่ครับตัวไฟท้าย ตัวนี้มันจะเป็นตัว facelift แล้วนะครับผมไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายตัวใหม่นะครับผมนี่เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังสี่จุดนะครับ part M นะครับนี่เห็นไหมชุดแต่งเขาเดิม สวยงามมาก ไฟท้ายก็จะมาเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับไฟท่อออกด้านซ้ายด้านเดียวนะครับผม ส่วนช่วงล่างครับผมนี่ฮะให้ดูครับโช้คเดิมสปริงเดิมหมดใช่ไหมครับก็เนี่ยครับตามเพลาขับต่างๆนะครับ ไม่เป็นสนิมเลยนะครับ ไม่มีจุดไหนเป็นสนิมเลยนะครับรถใช้งานในกรุงเทพครับรับประกันว่าไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายเปิดตรงนี้ คันนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังนะ อ่านะครับน็อตเดิมหมดนะครับน็อตฝาท้ายทั้งซ้ายและขวาแล้วก็รวมถึงตะเข็บต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ อุบัติเหตุไม่มีนะครับ เบาก็ไม่มีนะครับคันนี้หนักก็ไม่มีนะครับ ก็นี่ครับ ที่วางของนะจะเป็นแผ่นยางตรงนี้ครับ จะไม่มียางอะไหล่นะครับ จะมีแต่แบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่ BMW เลยนะครับ แบตเป็นจากศูนย์มานะครับ อันนี้ แล้วก็เนี่ยครับ สภาพด้านในเดิมๆฮะได้ไหมเดิมหมดทุกจุดนะครับ แล้วก็ใส่พรมเข้ารูปมาให้ สวยงามมาก นี่ หนึ่งหนึ่งแปด ไอ เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมมีครีบฉลามข้างบนด้วยนะครับสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีขายของ BMW เลยนะครับผมอ่าสวยงามมาก น้ำมันก็เติมโซฮอลเก้าสิบห้าขึ้นไปนะครับผม นี่ครับเปิดตรงนี้ได้ค่ะน้ำมัน ยางหลังฝั่งขวาครับยางสเปคเดียวกันนะสองสี่ห้าสามห้า อาร์ สิบแปดนะครับผมยาง Pirelli ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับล้อแม็ก Msport เดิมๆเลยนะครับยาง Pirelli นี่ถือว่าเป็นยางที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับเป็นยางสปอร์ตนะ ส่วนโครงสร้างประตูนะครับนี่แกะให้ดูเลยครับผม เห็นไหมครับเนี่ย marking เดิมอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจัดๆนะครับตามสันต่างๆไม่มีเคาะไม่มีอะไรมาเลยนะครับสภาพดีมาก นี่ครับสภาพต่างๆสวยงาม เดิมทุกชิ้น นี่ฮะ ประตูเขาไม่เคยแกะไม่เคยถอดใดๆเดิมหมดน็อตเดิมหมด สติกเกอร์ไซส์ลมยาสติกเกอร์ลมยาไนโตรเจนนี่เขาติดมาเพิ่มแล้วก็ นี่ครับ สติกเกอร์ที่เพจตัวถังนะครับอันนี้ห้ามหายเลยสำคัญมาก ต้องตรงตามเล่มด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ครับเบ็ดอัพประตู แกะให้ดูเลย นี่เป็นไง เดิมหมดนะครับด้านบนด้านข้าง เสากลางต่างๆโครงสร้างบอกเลยว่าเดิมทุกจุดจริงๆนะครับเราแกะให้ดูแบบนี้ นี่ฝั่งคนขับก็จะมีนี่ครับ กระจกออโต้สี่บานครบนะครับพับเก็บกระจกหูช้างซ้ายขวาได้หมดเลยแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้า memory สองจุดนะแล้วก็ใน scuff plate M อ่าแล้วก็พวงมาลัย Msport นะครับเห็นไหมพวงมาลัยสามก้าน Msport นี่ Msport แท้เลยนะครับผมโลโก้จะมีโลโก้ Msport อยู่ตรงนี้นะครับทั้งคู่เลย แล้วก็ยางคู่หน้านะครับจะเล็กกว่าคู่หลังนะครับข้างหลังมันสองสี่ห้าใช่ไหมข้างหน้ามันสองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับผมดิสเบรกสี่ล้อครบเหมือนกันนะครับช่วงล่างก็เป็นยังไงบ้างนี่เห็นไหมเห็นสปริงไหมฮะสปริงเดิมโช้คเดิมหมดนะครับผมล้อแม็ก Msport แท้นะครับสภาพดีนะครับแชสซีสวยมากๆนะครับแล้วก็ตามพลาสติกถุงล้อต่างๆนี่คือเดิมๆหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะครับห้องเครื่องของเจ้า BMW หนึ่งหนึ่งแปด i M Sport ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน นี่ครับเปิดฝากระโปรงมาถึงปุ๊บนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เห็นไหมสติกเกอร์นี่คือสติกเกอร์สีเขาแล้วก็นี่ครับสติกเกอร์น้ำยาแอร์ต่างๆ แล้วก็มาดูนี่ครับโช้คฝากระโปรงจะเป็นโช้คของ บี เอ็ม อยู่เลยนะครับ นี่ก็น็อตเห็นไหมเดิมหมด เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเดิมหมดเลยแก้มเดิมหมด ตะเข็บเดิมหมด ว่าสวยนะโครงสร้างนี่คือบอกเลยว่าเดิมจัดๆนะฮะ เนี่ยทุกอย่างเดิมหมดเลย เลขตัวถังอยู่ตรงนี้ ตรงตามสติกเกอร์เพจนะนี่ตรงนี้ นี่ซีลเดิมโรงงาน รถสวยมากนะครับอุบัติเหตุชนเบาหรือหนักก็ไม่มีเลยนะครับเรารับประกันโครงสร้างครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไม่แท้นะครับผม คันนี้เครื่องยนต์สี่สูบเครื่องมันหกร้อยซีซีเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่ติดแก๊สแล้วก็จะมีเทอร์โบด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องเทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะครับผมสภาพดีมากครับ service หมดแล้วนะครับ ระบบต่างๆนะพวกหัวฉีดอะไรนะก็คือเพิ่ง service ไปเลยนะครับเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับใช้งานยาวๆนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีเราก็ซื้อมาเราก็ service ให้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ กระปุกน้ำยา coolant ต่างๆนะครับห้องเครื่องต่างๆสภาพดีมาก น้ำมันเครื่องครับผม เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปเลยนะครับ ใช้เกจหมื่นโลนะครับต่อไปก็คืออีกหมื่นโลถึงเข้าสู่อีกรอบหนึ่งก็ได้หรือเข้าอู่ข้างนอกก็ได้นะครับผม อ่ารับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดใช่ไหมแล้วก็ห้องเครื่องสะอาดขับดีมาก คันนี้จะต่างจากซีรีส์หนึ่งตัวที่เป็นหนึ่งหนึ่งหกยังไงนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมันจะเป็นสามสูบใช่ไหมหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยจะเป็นสี่สูบเครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็มีเทอร์โบด้วยนะครับ ขับดีขับสนุกกว่าเดิมแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัว Msport ขับดีมากนะครับ แล้วก็ขับเครื่องล้อหลังด้วยเดี๋ยวพาไปชมด้านในครับว่าเจ้าหนึ่งหนึ่งแปด Msport คันนี้ข้างในจะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน คันนี้ก็ push start นะเหยียบเบรกกดปุ่ม อ่านะครับนิ่งๆเลย หน้าจอก็ คำเตือนนะครับ มีแค่น้ำมันจะหมดอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร อ่าเนี่ยก็เช็คดูหน้าจอได้เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะครับรับประกันไมล์แท้นะเข้าศูนย์ทีคือตอนแสนเจ็ดนะครับผมเพราะประวัติศูนย์เพิ่งเข้าสวิตมานะครับอ่าเนี่ยปรับพวงมาลัยต่างๆได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์หนึ่งนะมันจะเป็นน้องเล็กสุดของค่าย BMW เลยเป็นรถที่กระทัดรัดนะครับขับง่ายนะครับดูแลง่ายมากนะครับหนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะครับตัวท็อปสุดแล้วนะครับแล้วก็สภาพด้านในนะครับนี่พวกตามหนังคอนโซลต่างๆนะครับ ถือว่าอยู่สภาพดีนี่ มีลายคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับผม ไม่มีกล้องถอยหลังนะจะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับผม หน้าจอจะเป็นเรือนไมล์เป็นเข็มวัดรอบอยู่นะครับผม โอเคเลยครับเครื่องเสียงเขาต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะฮะโซนนี้จะเป็นโซนแอร์ละนะครับผมนี่ปรับความแรงอุณหภูมิต่างๆอยู่ฝั่งนี้ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผมนี่ก็จะเป็นตัว ที่ชาร์จแบตได้นะครับวางแก้วสองแก้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว command นะครับดูเรื่องของ vehicle information ต่างๆได้ เนี่ยดูเรื่องของลมยางนะครับ น้ำมันเครื่องต่างๆนะครับดูคำเตือน check control อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับก็มีแค่อะไรมีแค่น้ำมันจะหมดที่เหลือไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับเพราะคันนี้ service หมดแล้วนะครับผมประวัติดีมาก เนี่ย service requirement ต่างๆนะครับเนี่ยประวัติการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย อีกหมื่นโลต่างๆเนี่ยอยู่สภาพโอเคหมดเลยนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรถ้าเกิดว่ารถมันต้องทำเนี่ยมันจะขึ้นเตือนหน้าจอหมดเลยรถยุโรปจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะจะเตือนที่หน้าจอหมดนะครับถือว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีเนี่ยการแจ้งเตือนได้ดีมากนะครับเราขับไปเนี่ยเราจะรู้หมดเลยมันจะโชว์ที่หน้าจอหมดนะครับมันจะฟ้องหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตโหมด Eco Pro นะครับ โหมดเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่ Sport Plus Sport Plus เนี่ยมันจะปิดตัว Traction Control หมดเลยนะครับผม อ่าก็จะมีโหมด Sport Comfort Eco Pro นะครับ ถ้าปกติก็คือใช้ Comfort หรือว่า Eco Pro ก็ได้มันจะประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับผม อ่าขับดีขับสนุกครับ เกียร์ไฟฟ้า พี อาร์ เอ็น ดี ทั่วไปนะครับ เบรกมือธรรมดา นะ แล้วก็ที่พักแขนจะมีต่อ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จุด แล้วก็ ยู เอส บี อีกหนึ่งจุดนะครับ ส่วนที่ชอบก็คือพวงมาลัยเขาเนี่ยจะได้ Msport ตัวนี้นะครับ Msport แท้ก็คือจะปรับตัว เครื่องเสียงตรงนี้ได้ ปรับโหมดต่างๆได้นะครับ รับสายวางสายได้นะครับผม แล้วก็ตั้งตัว Cruise Control Limit ได้นะครับผม นี่ ไฟหน้าออโต้นะ อ่า มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับ อยู่สภาพดี เครื่องยนต์ไม่สั่นนะครับ รอบทุกอย่างปกติหมดนะครับผม ขับดีมากนะครับ ไมล์น้อย ไมล์มันแค่แสนหกเองนะครับรับประกันไมล์แท้นะ แล้วก็ สภาพดีครับ ได้ซีรีส์หนึ่งที่ เป็นน้องเล็กสุดในค่าย บี เอ็ม นะครับ กระทัดรัดครับ ประหยัดน้ำมันเครื่องพันหกเองก็ได้เครื่องพันหกเทอร์โบด้วยนะครับผม ผมคิดว่าก็ประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยแหละนะครับ สภาพดีครับ ได้รถสปอร์ตเนี่ย ได้พวงมาลัยสปอร์ตด้วยนะครับผม ราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมไปสรุปนั่งรถให้ฟังกัน ไป BMW หนึ่งหนึ่งแปด ไอ คันนี้ครับ Msport นะครับ ราคาดีมาก ๆ เลยนะครับ เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สิบห้าจุดสิบหก ไมล์แสนหกแท้นะครับผม รับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลยนะครับประวัติศูนย์ไมล์แท้นะครับการันตีโครงสร้างได้หมดนะครับ เรารับประกันครับว่าโครงสร้างทุกอย่างตรงตามที่ผมแจ้งในรีวิวแน่นอนครับ หากดูจบนะครับ จะมั่นใจได้เลยครับว่าได้รถตรงปกตามที่ผมได้แจ้งแน่นอนนะครับผม ส่วนจะซื้อทำยังไงครับ จะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ อยู่ไกลนะครับ ทางร้านเรามีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เซ็นเอกสารไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม แชร์ location มาครับตัวต่างจังหวัดนะครับ เรามีรถสไลด์บริการให้ถึงหน้าบ้านเลยครับผมซื้อรถออนไลน์นะครับ ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์โปรรถบ้านนะครับผม ฝากช่องทางการติดต่อครับทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะหรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับว่าชมรีวิวแล้วเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจะให้ผมรีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแม็กน่ามาก็เจ้า BMW โฉม F20 นะครับซีรีส์หนึ่งนะครับรุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ Msport นะครับผมปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก สีน้ำเงินเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับรับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนจะซื้อก็ติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ